สิงหนาถนะครับก็คือพระองค์ที่เมื่อกี้เรายืนถ่ายภาพกันตรงนั้น ก็พระองค์เป็นผู้ที่มาปฏิสังขรณ์นะครับพระอารามนี้ใหม่ทั้งพระอารามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะในช่วงนั้นก็คือตั้งแต่ สองพันสามร้อยยี่สิบหก นะครับเมื่อหลังจากย้ายราชธานีมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็สร้างวังหน้านะครับพระองค์ก็เริ่มให้จับการปฏิสังขรณ์วัดสลักนะครับก็คือ วัดมหาธาตุตรงนี้ขึ้นมานะซึ่งสิ่งก่อสร้างหลักๆในตอนนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่า อาจจะเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกับ สร้างใหม่ทั้งพระอาราม นะคำว่าปฏิสังขรณ์สมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ซ่อมนะฮะแต่ว่าการที่ทำ เรื่องของการ สร้างใหม่อะไรต่างๆเราก็เรียกปฏิสังขรณ์ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างในกรณีของที่ตรงนี้เนี่ยนะตามที่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารก็คือว่า พระองค์โปรดให้สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยพระอุโบสถ นะครับพระวิหาร นะฮะมณฑปนะฮะ พระเจดีย์ในพระมณฑปนะเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะฮะศาลาการประเรียนนะครับแล้วก็มีระเบียงคดแล้วก็มีกำแพงแก้วรอบพระอาราม นะเมื่อกี้เราก็เดินผ่านส่วนที่มันเป็นกำแพงมาแล้ว นะฮะแล้วเราก็เดินผ่านส่วนที่เป็นระเบียง นะครับระเบียงก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราเดินทะลุตรงนี้ออกไปมันก็คือด้านหน้าวัด นะฮะ ที่ที่เมื่อกี้เราถามกันว่าเอ๊ะตกลงหน้าวัดหันไปทางไหนนะครับก็คือทางเข้าจริงๆทางหลักๆก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ถ้าไปดูจากจิตรกรรมที่ วัดมหัน วัดมหาพฤฒารามที่ผมเอามาให้ดูแต่แรกก็จะเห็นว่าเมื่อมีการสังคายนาพระไตรปิฎกเสร็จก็อัญเชิญออกทางด้านนี้ นะครับเพราะว่าเราจะเห็นในภาพพระมณฑปอยู่หน้าสุดแล้วก็มี พระโทษมณฑปนะฮะ ทางถัดมาก็จะเป็นพระอุโบสถแล้วก็พระวิหารอยู่สองข้าง นะฮะเพราะฉะนั้นภาพนั้นก็คือเป็นภาพที่จำลองจากการมองจากฝั่งด้านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออัญเชิญออกด้านนี้แล้วก็เดินเอ่ออัญเชิญไปที่พระบรมมหาราชวัง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ จุดสำคัญของที่นี่นะครับก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในรัชสมัยในช่วงที่กรมพระราชวงศ์บวรมหาสุรสิงหนาถนะครับทรงสร้างเพียงแต่ว่าก็มีการปฏิสังขรณ์เรื่อยมาโดยเฉพาะในช่วงสมัยรัชกาลที่สามนะครับก็มีการปฏิสังขรณ์มีอะไรต่างๆแต่ว่าหลักๆเนี่ยนะครับของที่นี่เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า อาคารหรือสิ่งก่อสร้างที่เนี่ยจะถือได้ว่ามีลักษณะพิเศษที่เราเรียกว่าเป็นสกุลศิลปะแบบสกุลช่างวังหน้า นะครับลักษณะพิเศษของความเป็นสกุลช่างวังหน้าอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือถ้าเป็นในกรณีของโบสถ์นะฮะหรือเป็นตัวอาคารเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าสกุลช่างวังหน้าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเน้นสร้างอาคารขนาดใหญ่ นะครับจะมีอาคารขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปอย่างนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ของสกุลช่างวังหน้าเนี่ยลองมองไปทางด้านนู้นนะฮะเราจะเห็นอะไรอยู่ที่เสา คือจริงๆจะใช้ผนัง นะฮะแล้วก็เห็นเสมานะครับเสมาติดผนังเนี่ยถือว่าเป็น ลักษณะเฉพาะของสกุลช่างวังหน้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าวัดไหนเป็นวัดสกุลช่างวังหน้าเนี่ยก็ดูที่ใบเสมาเนี่ยก็จะเห็นคร่าวๆได้เพราะว่าถ้ามีใบเสมาเราถ้าลองไปเดินดูท่านจะไม่เห็น อ่าที่ที่นั่นนะฮะที่เป็นรูปครุฑอะครับอันนั้นนะก็คือเสมานะครับที่ฝังผนังก็คือติดอยู่กับตัวผนังอาคาร นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้จะเป็นที่นิยมในสกุลช่างวังหน้าเราจะเห็นที่นี่นะครับเห็นที่ วัดชนะสงครามวัดบวรนิเวศ นะครับ แต่วัดบวรเนี่ยนะครับ ท่านมีการรื้อถอนเสมาหลายครั้ง นะครับต้องระมัดระวังเวลาไปเนี่ยจริงๆเสมาล่าสุดของวัดบวรนะไม่ใช่เสมาที่ที่เห็นอยู่ที่ติดผนังด้านหน้าแต่ขยับออกมาแล้ว นะครับถ้าท่านเดินเออถ้าท่านไปวัดบวรอันนี้นอกเรื่องนะฮะ ท่านไปที่วัดบวรท่านจะเห็นเสาที่อยู่ใต้ต้นจันทร์ตรงศาลา ไอ้เสาศิลาอันนั้นนะคือหลักที่รัชกาลที่สี่ ขยายเขตแนว เสมาออกมานะครับแต่ว่าเรายังไปส่วนใหญ่เราก็มองว่าเป็นอันที่อยู่ติดที่โบสถ์จริงๆแล้วขยายออกมาแล้วแล้วเสมาที่เห็นหน้าโบสถ์นั้นนะไม่ใช่เสมาจริงนะฮะเป็นเสมาที่เอ่อกรมพระราชวังเอ่อขอโทษครับเอ่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระ เอ่อกรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ยตอนที่ที่ท่านไปเพชรบุรีท่านไปทราบว่าไอ้เนี่ยเสมาเนี่ยมันเป็นเสมาของวัดตะพาน นะครับวัดสัตตพานที่เพชรบุรีซึ่งเป็นที่มาของพระสุวรรณ เขตพระสุวรรณเขตก็คือหลวงพ่อโต องค์ที่อยู่ด้านหลังพระชินสีนะฮะท่านก็เลยให้ ขอมาแล้วก็มาตั้งไว้หน้าโบสถ์มันก็เลยเป็นใบเสมาหินทรายแดง นะฮะซึ่งใบนั้นจริงๆไม่เกี่ยวกับเสมาของวัด เอามาตั้งไว้เฉยๆนะฮะอันนี้เล่าเป็นเกร็ดไว้นะครับ อ่ะทีนี้ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของมณฑปนะครับแล้วก็มณฑปตรงนี้หลังนี้แหละก็คือที่เมื่อกี้พูดถึงว่าในพระราชพงศาวดารพูดไปที่บอกว่าในช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเกิดไฟไหม้ นะครับเดิมเนี่ยมณฑปเนี่ยยอดจะเป็นยอดทรงมณฑป นะครับก็คือถ้าไปเทียบกันก็คือมณฑปของวัดพระแก้วก็ได้ลักษณะก็คงคล้ายๆกัน นะฮะก็เป็นยอดมณฑปแบบนั้นก็คือเป็นยอดสูงนะครับก็สูงขึ้นไปนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า สามเณรก็ไปจุดไอ้พวกจรวดอะไรพวกนี้แล้วก็ไปติดรังนกพิราบ นะฮะทุกวันนี้ถ้าลองสังเกตดู รู้วันวันนี้นกพิราบเขานี่เขาทำตะแกรงกันไว้แล้ว นะ ไม่งั้นมันก็จะมีนกมีอะไรนะครับก็เกิดไฟไหม้นะครับแล้วก็เลยให้สร้างเป็นจตุรมุขนะครับแล้วตอนหลังก็ปรับมาเป็นหลังคาทรงนี้นะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่ที่เราจะเห็นชัดก็คืออันเนี้ย แม้แต่มณฑปเนี่ยในสกุลช่างวังหน้าก็นิยมสร้างหลังใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะพิเศษของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พระอุโบสถก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังเล่าเรื่องวังหน้าไม่จบเหตุการณ์สำคัญเนี่ยจะเกิดในโบสถ์ก็เลยอยากจะมา เหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์ นะครับย้อนอดีต